ผู้ป่วยหญิงไทย อายุ สิบเก้า ปี รูปร่างสมส่วน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย การทรงตัวและการพูดคุยปกติ โต้ตอบรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำผึ้งแก้วรุ่งเรือง นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง วันนี้จะมาทำการตรวจร่างกายให้คุณนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิพาดาค่ะ
นามสกุลค่ะ
แก้วล่องค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาทำการตรวจร่างกายให้คุณนิพาดานะคะ
การตรวจศีรษะ การตรวจศีรษะจะใช้เทคนิคการดูและการคลำ ผู้ตรวจจะยืนด้านหน้าของผู้รับบริการ ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง คลำวนเบาๆให้ทั่วศีรษะ ตรวจดูรูปร่าง ขนาด ความสมมาตรของศีรษะ ตรวจดูการอักเสบของหนังศีรษะว่าเป็นแผลหรือมีก้อนหรือไม่ ตรวจดูการกระจายของเส้นผมและลักษณะของเส้นผม การตรวจตา การตรวจตา เริ่มแรกตรวจดูสภาพของคิ้ว การกระจายของขนคิ้ว ตรวจดู